จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นจังหวัดที่มีคำขวัญส่วนหนึ่งของจังหวัดนะครับมีว่าเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับมีแหล่งน้ำต่างๆมากมายหลายสายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำมูล แม่น้ำโขง แม่น้ำชีลำเซบกเซบายต่างๆทำให้เรามีปลาและสัตว์น้ำมากมาย โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยปัจจุบันได้รับการสนับสนุนจากโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเครื่องมือประมงนะครับก็คือวิธีหาประโยชน์จากทรัพยากรฐานชีวภาพสัตว์น้ำเหล่านั้นเนี่ยเรามีการนำมาใช้ประโยชน์มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับชุมชนต่างๆนะครับหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ก็มีภูมิปัญญานะครับที่เรียนรู้การพัฒนาการใช้ประโยชน์โดยคิดวิธีหาปลาชนิดต่างๆที่สัมพันธ์กับลักษณะของแหล่งอาศัยของปลาสัมพันธ์กับชนิดของปลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเครื่องมือประมงเนี่ยก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ประโยชน์
อำเภอพิบูลมังสาหารเนี่ยเรามีลำน้ำมูลนะครับเปรียบเหมือนสายเลือดอยู่มาแต่ปู่ย่าตายายซึ่ง ทำอาชีพประมงนะครับนอกจากนั้นเราก็มีแม่น้ำจากลำโดมและพี่น้องประชาชนบางคนก็ไปหาปลาที่เขื่อนสิรินธรนะครับถือว่าเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่บรรพบุรุษมา
แรกๆมาผมก็จำความได้ก็พอพาหาปลาไปแลกข้าว ในแถวบ้านโคกบ้านหยังแต่กี้พอผมลูกหลายการบริโภคมันบ่เพียงพอ ก็ลูกเต้าใหญ่ขึ้นมาก็ไปเหตุการณ์เหตุงานแหน่ก็พอบรรเทาพ่อก็แก่แล้ว ก็พวกผมก็มาสืบต่อจังซี่นะครับ ก็เป็นชาวประมง ก็มีเหือมีแพน้ำหมู่นี่ก็มีแต่ทายาท เดียวๆกันทั้งนั้นครับช่วงแรกๆก็คือมีแหมีม่อง ครับช่วงบิดจากช่วงเขาหามเขาก็ มีได้หลายอย่างมีตุ่มมี สารพัดอย่างมีเบ็ดพร้อมครับคันมองทีเนี่ยมันก็ได้ปลาม่วนปลาสอยปลาคุยล่าม หลายๆปลาปลาย่อนอย่างสี่นะครับ คันเป็นม่องอีกขนาดหนึ่งก็เป็นปลาสกางปลาปาก ปลาอีกำไปเห็นนะครับ
เราจะเห็นว่าเครื่องมือประมงเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องมือประมงประเภทเลือกจับ นะครับเลือกจับหมายความว่า ปลาและสัตว์น้ำที่เป็นเป้าหมายเนี่ย คนที่วางแผนจะจับมันมาใช้ประโยชน์เนี่ยต้องการชนิดที่เป็นเป้าหมายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีเครื่องมือประมงมากมายเลย มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยภูมิปัญญาที่เอาไม้ไผ่มาสานเป็นภาชนะสาน มีรูปแบบต่างๆน่าสนใจนะครับน่าสนใจทั้งที่ว่ามันใช้ยังไง มันใช้ที่ไหน มันใช้ในเวลาใดนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดของเรา
ในช่วงมิถุนาถึงสิงหาเนี่ยจากการศึกษาทางกรมประมงเนี่ยว่าเป็นช่วงที่ปลามีไข่แล้วเขาก็จะวางไข่แล้วก็จะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับให้มันตัวโตขึ้นมานะครับเนื่องจากนะครับมีการใช้เครื่องมือที่ทำลายล้างมากขึ้นผู้คนก็มีมากขึ้นก็มา หาปูหาปลาหาสัตว์น้ำแล้วก็ทำให้ สัตว์น้ำก็ลดจำนวนลงทางกรมประมงก็ต้องมีประกาศออกมานะครับขอความอนุเคราะห์นะครับ ให้ชาวประมงเนี่ยงดใช้เครื่องมือ ที่ทำลายล้างนะครับแล้วก็อนุญาตให้ใช้เครื่องมือที่ไม่ได้ทำลายล้างนะครับเพื่อ ก็ให้ชาวบ้านเขายังดำเนินชีวิตอยู่ได้นะครับ
ณ ปัจจุบันภูมิปัญญาที่ทำเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยยังมีโอกาสอย่างยิ่งครับที่จะพัฒนาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสนับสนุนมิติของการท่องเที่ยวและบริการนะครับเราจะเห็นว่า ลักษณะของการสานไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นทักษะภูมิปัญญาที่ต้องประกอบด้วยข้อมูลหลายอย่าง ต้องมีไม้ไผ่เฉพาะชนิดที่เอามาใช้เป็นส่วนประกอบต่างๆของเครื่องมือนะครับต้องมีวิธีการสานที่มีลักษณะเฉพาะตัวซึ่งเรียนรู้มาจากการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของสัตว์น้ำชนิดต่างๆในธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันประมวลขึ้นมาเป็นเครื่องมือแต่ละชิ้นเครื่องมือแต่ละชิ้นมีความสวยงามเป็นงานศิลปะของตัวมันเองในโลกยุคปัจจุบัน เราจะเห็นว่าในหลายๆพื้นที่ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหัตถกรรมนะครับ เครื่องมือพื้นบ้านเครื่องมือประมงพื้นบ้านที่ทำด้วยไม้ไผ่สานเนี่ย มีความต้องการอย่างสูงในมิติของการท่องเที่ยวและสันทนาการ
เราก็ได้มีการคุยกับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นชาวประมงนะครับในการปรับ นะครับปรับ แนวความคิดว่าเราจะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทำตลาดน้ำ นะครับซึ่งจะมีการจับปลา นะครับนอกจากนั้น นะครับเราก็จะอาจจะมีการ ปรับภูมิทัศน์ต่างๆเพื่อเป็น แหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม เชิงประมง
หน้าวัดดอนธาตุผมจะสงวนพระไว้คือเฮ็ดเขตอภัยทาน ความยาวของแม่น้ำมูลครับ200 เมตร ประมงเพิ่นเอามาปล่อยให้ครับเทิงกุ้งเทิงปลาครับเอามาปล่อยลง แล้วก็อนุรักษ์ไว้พร้อมเฮ็ดที่อนุรักษ์แล้วเฮามาปล่อยไว้เฮาก็รักษาไว้ให้มันใหญ่ ใหญ่แล้วเฮาก็ปล่อยลงแล้วเฮาก็เอามาปล่อยอีกแล้วก็เทลง มีปลาหลายมากมายหลายชนิดครับ
การที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยเรามีเป้าประสงค์ที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลของเครื่องมือพื้นบ้านเหล่านี้ เพราะว่ามันเป็นศักยภาพที่สำคัญนะครับ ที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ภูมิปัญญาเหล่านี้สามารถดำรงอยู่ อาจจะต้องปรับตัวบ้างเพื่อที่จะเคลื่อนไปกับอนาคตที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยมันจะผันเข้ามาสู่ชุมชนที่เป็นเจ้าของภูมิปัญญา และเราก็สามารถใช้ประโยชน์อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตครับ